วันนี้จะมานำเสนอแท้แดนใน ปกติให้เขากินอาหารแมว มองไม่เห็นมืด แต่วันนี้ <coughs> แต่วันนี้นะคะ ไปซื้อนี่มาเลย หนอนอบแห้งค่ะ อืม ถ้าใครมีสถานที่ที่ซื้อหนอนสดได้นะคะ ก็ ดีมากเลยค่ะ แต่ว่าที่นี่ หาไม่ได้นะคะ ก็เลยจะต้องไปซื้อ หนอนอบแห้งมานะคะ มีขายตามร้านอาหารสัตว์ค่ะ ลองไปหาดูกันเลย แล้วก็อาหารเม่นก็จะมีของเขาเฉพาะอยู่นะคะ เป็นอาหาร ของสัตว์ที่กิน สัตว์เล็ก กินพวกหนอนพวกอะไรเงี้ยค่ะ มันมีอาหารเม่นอยู่โดยเฉพาะจะเป็นเม็ดเล็กๆ มีสารอาหาร แต่อันนี้เพื่อความประหยัดก็จะเลี้ยงด้วยอาหารแมว แล้วก็เสริมให้เขาด้วย หนอนหรือแมลงนะคะ เพราะว่าเม่นเป็นสัตว์กินแมลงนะคะ เดี๋ยวมาป้อนเม่นกันนะคะ
กินแล้วนะคะ ซื้อหนอนมาให้ ตอนแรกก็คิดไม่กิน ตอนนี้กินแล้ว ซื้อหนอนมาให้ กินแล้ว กินแล้ว เป็นหนอนอบนะคะ เพราะว่าหนอนสดแถวนี้ไม่มีขาย ดุ กินแล้วนะคะ หนอนอบของเรา หาซื้อได้ตามร้านอาหารสัตว์นะคะ เพราะว่าเขาจะมีขายให้สำหรับ สัตว์ที่ กินแมลงนะคะ เม่นนี่ก็เป็นสัตว์กินแมลงนะคะ ดุดุดุ อิ่มละ อืม อร่อยอร่อยค่ะ
ตาเอ ตาเอ